Unbox กระเป๋าใบใหญ่ที่สายเรียนสายทำงานไม่ควรพลาดเลย น้องชื่อแบรนด์mossdoomนะคะ เป็นกระเป๋าราคาหลักร้อยที่ทุกคนจับต้องได้แน่นอน กระเป๋ามีซิปใหญ่ให้นะคะ ไม่ต้องกลัวของหกเลยค่ะ เปิดกระเป๋ามานะคะ บอกเลยว่ากว้างมาก ข้างในมีช่องเล็กๆอีก 3 ช่องนะคะ ก็คือช่องที่มีซิปนะคะ แล้วก็อีก 2 ช่องนะคะ เอาไว้ใส่โทรศัพท์มือถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาดูความจุของน้องกระเป๋าตัวนี้กันนะคะ สามารถใส่ MacBook 13 นิ้วได้สบายๆ iPad 11 นิ้วก็ใส่ได้ค่ะ ฝนตกพกร่มก็ใส่ได้ค่ะ กระเป๋าตังค์หูฟังใส่ได้หมด ที่สำคัญน้ำหนักกระเป๋าค่อนข้างเบาเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ดูก๊องแก๊งเลยค่ะ ไปเรียนไปทำงานได้แบบชิวๆเลยนะคะ ปักตะกร้าไว้ให้แล้วไปกดได้เลยค่ะ Unbox กระเป๋าใบใหญ่ที่สายเรียนสายทำงานไม่ควรพลาดเลย น้องชื่อแบรนด์mossdoomนะคะ เป็นกระเป๋าราคาหลักร้อยที่ทุกคนจับต้องได้แน่นอน กระเป๋ามีซิปใหญ่ให้นะคะ ไม่ต้องกลัวของหกเลยค่ะ เปิดกระเป๋ามานะคะ บอกเลยว่ากว้างมาก ข้างในมีช่องเล็กๆอีก 3 ช่องนะคะ ก็คือช่องที่มีซิปนะคะ แล้วก็อีก 2 ช่องนะคะ เอาไว้ใส่โทรศัพท์มือถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาดูความจุของน้องกระเป๋าตัวนี้กันนะคะ สามารถใส่ MacBook 13 นิ้วได้สบายๆ iPad 11 นิ้วก็ใส่ได้ค่ะ ฝนตกพกร่มก็ใส่ได้ค่ะ กระเป๋าตังค์หูฟังใส่ได้หมด ที่สำคัญน้ำหนักกระเป๋าค่อนข้างเบาเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ดูก๊องแก๊งเลยค่ะ ไปเรียนไปทำงานได้แบบชิวๆเลยนะคะ ปักตะกร้าไว้ให้แล้วไปกดได้เลยค่ะ